วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้จังหวัดสงขลา แถลงข่าวภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคใต้ ไตรมาส 3 ปี 68 และแนวโน้ม นายทัดลาภ เผ่าเหลืองทอง ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ เผยภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคใต้ ไตรมาส 3 ปี 68 ปรับดีขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสก่อน จากการบริโภคที่ขยายตัว ตามรายได้ภาคการท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้การใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้น ด้านการผลิตอุตสาหกรรมทรงตัว โดยการผลิตกลุ่มยางพาราเพิ่มขึ้น แต่การผลิตน้ำมันปาล์มและการผลิตเพื่อส่งออกลดลง โดยเฉพาะตลาดสหรัฐ ขณะที่การลงทุนภาคเอกชนทรงตัวเช่นกัน อย่างไรก็ตาม กำลังซื้อภาคเกษตรลดลง จากรายได้ทุเรียนที่ลดลง และรายได้ปาล์มน้ำมันที่ชะลอลง แนวโน้มไตรมาสสุดท้ายของปี คาดว่ายังขยายตัวได้จากไตรมาสก่อน โดยมีปัจจัยบวกจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้น รวมถึงมีแรงส่งจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ อย่างไรก็ตาม คาดว่าราคาสินค้าเกษตรหลักหลายตัวยังคงหดตัว ส่งผลให้รายได้เกษตรกรอาจยังไม่ดีนัก นอกจากนี้ นายทัดลาภได้ประชาสัมพันธ์การเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตน และรายงานข้อมูลของธุรกิจการให้เช่าซื้อ และการให้เช่าแบบลีสซิ่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ผ่านเว็บไซต์ของ ธปท. ตั้งแต่ 10 ตุลาคม 65 ถึง 31 มีนาคม 69 รวมถึงประชาสัมพันธ์บริการชำระเงินข้ามพรมแดน ผ่าน QR Code Cross Border QR Payment ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนที่ใช้แอปพลิเคชัน UnionPay Alipay และ WeChat Pay สามารถสแกนชำระค่าสินค้าและบริการด้วย QR Code ร้านค้าในไทยได้แล้ว ตั้งแต่ 30 ตุลาคม 65 ในช่วงท้าย นายทัดลาภได้เชิญชวนร่วมงานสัมมนาประจำปี 2568 ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ ในหัวข้อ โอกาสธุรกิจใต้ ในภูมิทัศน์การค้าใหม่ของโลก ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆ มานำเสนอข้อมูลเจาะลึกภูมิทัศน์การค้าโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะนโยบายการค้าสหรัฐ และแลกเปลี่ยนแนวคิดเรื่องการปรับตัวและโอกาสใหม่ๆ ให้ธุรกิจอยู่รอด พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจใต้ให้ยั่งยืน โดยงานสัมมนาจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 09 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ มอ หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ภาคใต้นะครับไตรมาส 3 ที่ผ่านมานี่ก็ยังขยายตัวได้นิดหน่อยนะครับจากโดยเฉพาะมาจากเรื่องของรายได้จากท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ยังทั้ง ระยะสั้นนะครับมาเลกับอินเดียเนี่ยก็ยัง เข้ามาในประเทศมาเที่ยวภาคใต้ของเราค่อนข้างดีอยู่นะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวของไทยเองด้วยนะครับ เนื่องจากภาคใต้เราจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ส่งผลให้มีการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของพวกสินค้าไม่คงทนนะครับ พวก อะไรอะพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับ พวกของกินของใช้อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ทำให้การบริโภคในพื้นที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงมีภาคการผลิตนะครับยางพาราซึ่งยังดีอยู่นะครับ อันนี้ ก็ถือว่ายังเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับภาคใต้ของเราอยู่นะครับ